สวัสดีครับ วันนี้ถือถึงข้อดี ของ 1.9 แล้ววันนี้ก็เพิ่ง ว่างครับเพิ่งไล่รถออกไป 1.9 ไล่เฟืองท้ายมีผลดีแบบไหน รถเบาครับ ขับเบาขับสบาย รอบไม่ต่ำเกินไปนะครับปกติของมันรอบต่ำเกินไป เพราะว่าพวก 1.9 ข้อเหวี่ยงมันเล็กนะครับลูกสูบเล็กข้อเหวี่ยงสั้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเป็นรอบต่ำมันทำให้กินน้ำมันแต่ถ้าไล่เฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยประหยัดน้ำมันแล้วก็ ขับสบายนะครับขับดีขึ้นอ่ะ ครับรถแตะคันเร่งนิดเดียว นะครับ ขับสบายขึ้นเขาต่อเกียร์ได้สบายแรงด้วยนะครับเร็วแรงนะครับ ท้ายเดิน ท่านใดที่ว่า หาข้อมูลอยู่ผมก็ทำนะครับ 2020 นะ 2020 2022 2023 2000 1.9 2016 ถึง 2023 นะครับทำ นะครับ ไล่เฟืองท้าย ก็อยู่ที่การใช้งานถ้าทางเรียบ ก็ใช้เฟืองอีกเบอร์หนึ่ง ทางขึ้นเขาอีกเบอร์หนึ่งทางบรรทุกนะครับอยู่ที่การใช้งาน ครับเฟืองท้ายก็เป็น เหมือนสเตอร์มอไซค์นะครับ ใครเคยทดสเตอร์มอไซค์บ้างนะครับ สเตอร์ ใหญ่ก็ช่วยบรรทุกฉุดลากนะครับ แต่ถ้าอย่าไปไล่มั่วนะครับเฟืองท้าย 1.9 เนี่ยมันจะ ทำให้กินรอบไป ต้องไล่พอดีนะครับใช้งาน แล้วก็ดูที่หน้างานด้วยบรรทุกกี่ตัน10 ตัน 5 ตันนะ รถทุกแตงโม รถซิ่งรถขับหลังถนน วิ่งทางเรียบในเมืองเกียร์ออโต้อะไรพวกเนี้ยนะครับ ทำได้ ก็ดีครับ ถ้าใครไล่ไปแล้วบอกเลยว่าขับ ดี ขับสบายนะครับ ก็ออโต้ก็ อืดหน่อยก็มาไล่ให้ ส่วนมากท้ายยังไม่ค่อยเดิน 1.9 นะรถหนัก ไล่แล้วก็สรุปแล้วก็ รถเบาขับสบายนะครับ ไม่ต้อง เปลี่ยนเกียร์เยอะนะครับออกตัวสบายเลยแหละนะครับ ก็ไม่แพงนะครับสนใจก็โทรมานะครับ สนใจจริงก็โทรมานะครับ ก็ 0934849975 0934849975 ผมอยู่สระบุรีนะครับหนองแคหินกอง นะครับ ก็เคยลูกค้าเคยมาไกลสุดนะเชียงใหม่ แล้วก็ลำปางนะครับ มาเปลี่ยนเฟืองท้ายคือติดใจเลยหรือว่าจะส่งก็ได้นะครับ ส่งไปเปลี่ยนให้ช่าง หาช่างติดตั้งเป็นลูกไปเลยอะไรประมาณนี้หรือว่ามาหาผมผมก็รับเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็ขับดีขับสบายประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกดคันเร่งเยอะเครื่องพิ้ว เครื่องหารอบเจอ นะครับไม่หนักเครื่องนะครับ คือใครผู้หญิงหัดขับรถเนี่ยก็ขับได้ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย นะไม่ว่าจะแฟนเด็กหรือว่าคนขับรถใหม่ๆเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย 1.9 นะขับสบายเลย ประมาณนี้นะครับ